ค่ายลูกเสือนะคะ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ
มีไหมคะอยู่มีไหมคะ
เข้าค่ายลูกเสือเดินทางไกลนะคะ ไปเลย ห้ามลุกนะคะ ห้ามลุกนะคะ สายน้ำอันเย็นฉ่ำ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว
การย่ายืนนอนไป
ไปแล้วค่ะ เต็มที่เลยนะคะ เออ
เช็คส้นตีนหน่อยสิว่าแซ่บไหม
เอาไปค่ะ
โอ้ยน้ำเย็นครับ
เย็นไหมคะ อ่ะขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ไปแล้วนะคะ กะเวน ลงไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้น้องไป
เต้นรุดแม่
นานนานเชน เอาไม่ต้องเข้าไปกับฟิวลุก ไม่ต้องเข้าลูก ไม่ต้องเข้า เออ เอาน้องหน่อย เอาน้องหน่อย ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไร เอารอพี่เขา กาฟิลไปเดินไปดูพี่เขาตรงนู้นก็ได้ลูก เดินไปดูกับครูแก้มไปเร็ว เป็นยังไงคะ เบาได้เบา อ่ะขอเสียงหน่อยค่ะ อ่ะอันนี้นางงามทั้งหลายแหล่นะคะ เชิญค่ะ
อ๋อ เยี่ยม
อะไรนะ
เยี่ยมเต็มเลย
เอียน จับไม้ครูเลยค่ะ ถ้ามีน่ะ
ไปแล้ว
เข้าไปค่ะ คุณรอร่า คุณฟันโอ เชิญค่ะ เอาเชิญเร็วๆ นับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง
อีกรอบอ่ะ ไปอย่าเพิ่ง มันลงไม่ได้
ก้มค่ะ ไปค่ะ ตูดตรงโดงเลย ตูดตรงโดงไปเลยค่ะ ไปเลย
ไปเลยมันไม่มีอะไรเลย
มาแล้วนะคะ สภาพ สนุกไหมคะ
สนุกครับแต่ว่าผมอยากลงอีก
ไม่ลงอีกค่ะ พอแล้วค่ะ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของเราค่ะ สนุกไหมคะ
ต่อไปเป็นด่านอะไรครับ
ต่อไปก็สกีบกค่ะ เดี๋ยวรอนกหวีดก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ เหลือนางงามสองคนสุดท้ายนะคะ กำลังคลานไปค่ะกำลังคลานไป
ผมฟังแล้วด้วยค่ะ
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ เดินทางไกล เข้าค่ายลูกเสือของเราค่ะ กิจกรรมช่วงนี้ก็จะตามฐานนะคะ ฐานนี้คือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ความยาว เกินห้าร้อยเมตรนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆคะ เออ ชอบทุกคนเลยค่ะ ไม่สนุก ทำไมถึงไม่สนุก เพราะกาฟิลไม่ได้ลงใช่ไหม มันติด โอ้ มันติด กันใหญ่เลย ทำดีๆดีๆลูกดีๆไม่เอาลีโอทำไม่ทำอย่างนั้น เข้าไปเลยแม่คุณอาร์ต ไปแล้วค่ะ อันนี้รอบสองรอบสามค่ะ สองหมู่สุดท้ายแล้วค่ะ หมู่อะไรคะนี่หมู่อะไร หมู่กวางกับหมู่อะไรคะ หมู่กวางกับหมู่สุนัขจิ้งจอกนะคะ รอบที่สามค่ะ ไปแล้ว สนุกกันใหญ่เลย เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบนะคะ ชอบมาก คนไหนที่ไม่ประสงค์จะลง เจ็บเท้าเจ็บอะไรเราก็ไม่ได้บังคับค่ะ สนุกกันใหญ่เลย หนูไปแล้วค่ะ มักหลาย